มีดนะละฝนหรือเปล่าคะมีดนะคะ
ไม่ได้ฝนค่ะมีดไม่ได้ฝน
อ้าวโทษ ป้าโทษป้าโทษ
ดูดิ
โอ้โห นี่แหละค่ะจากการใช้ปุ๋ยน้ำของเรา
บอกเวลาหน่อย
นะคะบ่ายสองโมงค่ะดูค่ะดูน้ำยางค่ะไหลตื้มตื้มเลย
ดูยาง
ป้าสองเมียดยางทำไมแข็งแกง อันนู้นก็ไปไปกรีดอีกให้ดูอีกหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะใช้ปุ๋ยน้ำของเราอันนี้เอาสดๆเลยนะคะนี่ค่ะดูเอาดูเอา
ขีด เพิ่ง ขีด
เพิ่งกรีดเมื่อ พักวันหนึ่ง
พักวันหนึ่ง
พักวันหนึ่งอันนี้แกะออกมาแล้วค่ะนี่ค่ะเอาเอาดูดูชัดๆดูใกล้ๆแข็งโคโลเลยนะคะเอากรีดให้ดูอีกหน่อยเป็นยังไงบ้างนะคะ ใช้ปุ๋ยน้ำของเรา โอ้โห
ขีดเองด้วยมือนะคะเนี่ย <laughs> ดูหน้ายาง
กรีดเองค่ะวันนี้เรามารีวิว สดๆเลยดูหน้ายางท่านสิคะ โอ้โห สวยมากเลยนี่ค่ะเอาดูเอาดูเอาไม่อยากจะโม้นะคะฉีดไปกี่รอบแล้ว
สี่ครั้งแล้วค่ะ
สี่ครั้งแล้วนะคะท่านใช้ปุ๋ยน้ำไปสี่ครั้งแล้วค่ะเอาเอาเอาทาหรือเอาฉีดเอา
ฉีดเอา
ฉีดเอานะคะฉีดตรงไหนคะตรงนี้ใช่ไหม
ตรงหน้ายาง
ตรงหน้ายางเลยยางเป็นยังไงน้ำหนัก
น้ำหนักดีมากเลย
อ๋อยางน้ำหนักดีนะคะ
ไม่เคยได้ถึงหมื่น ได้รอบละหมื่นหกหมื่นสี่หมื่นห้า
หมื่นสี่หมื่นห้านะคะที่ใช้ปุ๋ยน้ำของเราแต่ก่อนที่ยังไม่ใช้ปุ๋ยน้ำนี่ได้รอบเท่าไหร่คะ
เจ็ดพันแปดพัน
เจ็ดพันแปดพันนะขึ้นไปอีกครึ่งหนึ่งเลยนะคะอันนี้ยางเท่าไหร่คะกี่ร้อย
ห้าร้อยหกสิบต้น
ห้าร้อยหกสิบต้นนะคะดูเอาโอ้โหสวยสวยมากเลยค่ะดูความเข้มข้นของน้ำยางใกล้ๆนะคะ นี่ไหลตึ้มตึ้มตึ้มเลยค่ะไปดูอีกหน่อยค่ะคุณพี่คะทำไมมันโอ้โหไปตาออนซอนตาสะออนมากเลยค่ะอยากได้
ต้นละสองโปสามโปนะคะ
ต้นละสองโปสามโปค่ะดูเอา
นี่ตั้งไว้
นี่ค่ะ อื
อันนี้
ม ดูเอาดูเอาดูเอา หน้ายางสวยมากเลยค่ะมีดก็ไม่ฝนไม่รับนะคะเอามาทื่นอย่างเดียวค่ะโอ้โห
ไม่มีใครฝนสมัครคน
เป็นตา โอ้เอามาใกล้ๆเลยนะคะนี่ค่ะน้ำยางไหลตุ้มๆเลยค่ะใครอยากได้แบบนี้
รับสมัครคนฝนมีดค่ะ
รับสมัครคนฝนมีดคนรับมีดนะคะใครที่สนใจก็ทักครูกุ้งมานะคะพี่อบตเราใช้ปุ๋ยน้ำของเราแค่สี่รอบเองนะคะได้ผลแบบนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะ
ขาวครับปึงขาวไปหมด
ขาวอากลากดูเต็มสวนเลยค่ะดูดูดูคุกกุ้ง
ต้นละสองโปหมดได้หรอ
ต้นละสองกระแป๋งหมดเลยนะคะนี่ อันนี้ไปเอาอีกต้นหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูหน่อย เป็นยังไงนะคะ นี่โอ้โห จากการใช้ปุ๋ยน้ำของเรานะคะปุ๋ยน้ำฆ่าเชื้อราบำรุงหน้ายางนี่ยางนะคะยางที่เปลือกแตก โอเคท่านไหนสนใจก็ติดต่อ inbox มานะคะ